สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับก็มาอยู่กับ ID หลักนะครับหลายๆคนก็อยากให้ผมเปิดกาชานะแต่สำหรับ ID หลักนะครับผมก็จะมาเปิดหาเกียร์ละกันนะตอนนี้มี 3,000 รูบี้นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสเป็น เขาเรียกว่าเกียร์อะไรหนึ่งชนิดนะครับเป็นธาตุน้ำนะ คล้ายๆเป็นถุงมือนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไปสัก 2-3 รอบละกันนะยกเลิกไปสัก 9 ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม คือถ้าได้มาเป็นทุกชิ้นเป็นเกียร์รถแรกหมดนะครับรอบนี้7ดาวเป็นเกียร์ตกแต่งนะ มา ขอสักชิ้นเถอะคือ คัมภีร์ตำนานไอ้พวกของบวกของ7ดาวนี่มีเยอะมากฮะ คือไม่ได้ใช้โอ้โหกำไรโบมาพึบ เอ้า เฮ้ย7ดาวก็มาฮะอันนี้เป็นของไวพิมนะครับคือต้องการพอดีอะ คัมภีร์อัจฉริยะลีโอนาร์ดมา1ชิ้นละ อึ๊บ เข็มขัดฮีโร่สีทองอย่างน้อยก็มา1ชิ้นอะ โอ้โห ฮึบ ชิ้นสุดท้ายเปล่าโอเค ชิ้นนี้ก็ได้ยังมีรถแร่นะ เหล้าลงเตรียมนี่ก็น่าสนใจนะครับมีรถแร่แล้วก็มี damage skill โอ้โหโอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ มารอบต่อไปครับ โอเคแบบนี้มันค่อยมีกำลังใจในการเปิดหน่อย นะฮะ รอบ5 6 7 8 9โอเคไป ขอถุงมือแล้วกัน มาถุงมือถุงมือ อึ๊บโอ้โหไม่มาฮะถุงมือ อึ๊บโอ้โหกำไรไข่มุกดำ เฮ้ยแฟนซะ ชิ้นที่4ใช่ไหมเนี่ย5มา โหหมวกแม่มด อึ๊บโอ้โหมาอีกแล้วครับ1ชิ้นอันนี้โอเคเป็นเรดาร์ชั้นเยี่ยมของลีโอนาร์ดนะครับ น่าเปิดต่อนะอันเนี้ยก็คืออย่างน้อย ก็ได้นะอันนี้เป็นของตกแต่งใช่ไหม ผมก็จะเปลี่ยน option ที่4เนี่ยเป็นอันนี้สายว่องไวเปลี่ยนเป็นรถแร่ก็โอเคนะโอเคแบบนี้ก็ได้อยู่ ไปรอบสุดท้าย9ครั้งนะครับ3 4 5 6 7 8 9หรือว่าจะกดไป35ครั้งเลย <laughs> ถ้ามันได้ทุกรอบอะน่าเปิดนะ มาโอ้โหแส้สายฟ้า คาถามนต์ดำ โอ้โหถุงมือแชนลี่โอเคนะก็ มีเกียร์ชิ้นหนึ่งก็มาแทนกันได้อยู่ ฮึบ มาเฮ้โอ้โหไม่มาโอ้โห หมดละ โอเคก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเกียร์นิดนึงนะ ใส่ให้ตัวไหนบ้างเนี่ย ตัวนี้ก็มันเป็นเพิ่มเลือดอยู่นะ มีเพิ่มเลือด เกียร์ล่าสุดที่ได้มานะครับ ชิ้นไหน ลีโอนาร์ด อันนี้ก็มีพลังชีวิต ระยะสร้าง โอเค ใช้แทนกันได้นะครับ คือมันมีพลังชีวิตอยู่อะ แล้วก็ option มันก็เดิมๆมันก็ใช้ได้นะ เลือดก็เยอะกว่าเดิมด้วย ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมถอดเลยดีกว่า ถอดตกลงไปปุ๊บ เรียบร้อย ใส่ไป ล็อกก่อนเลย คือระยะสร้างก็ถือว่าโอเคมั้งเนี่ย ระยะสร้าง บวกเลยดีกว่า อัปเกรด คือมีเยอะมากครับ จน 999 ละ ของบวก อ้าว ขอมันเต็มไปละ ยัดไป โอเค บวก 5 เรียบร้อย มีต้าน skill มีพลังชีวิต เหลืออะไร สลับ option ข้ามขีดจำกัดนะครับ ทีนี้ นี่ไง มี 999 นะครับ นี่ บวกไป 150 เหลือเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อย option อ๋อ มันเต็มแล้วนี่หว่า 17 จุด ก็ใช้ตัวนี้ไปดีกว่านะครับ มาชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง ผมก็อัปเกรดไปก่อน ล็อกไว้ก่อนเลย อันดับแรก ล็อกปุ๊บ ยัดไป เกียร์ไหนไม่ดีเราก็ ย่อยไปนะครับ ยัดไป ยัดไป โอเค มีใช้ skill อันนี้ ทำไงต่อดี ข้ามขีดจำกัดแล้วครับ ยังเหลือ 999 เหมือนเดิมอะ <laughs> คือมีอย่างเยอะอะ ที่เหลือตัวนี้สลับ option นะครับ อันนี้ต้านมึนงงไม่เอา เราต้องการลดแร่ กดผิดนะ ก็สลับ option ปุ๊บ ต้านมึนงงไม่เอานะครับ หลบ skill อันนี้มีหลบอยู่แล้วใช่ไหม มีหลบอยู่แล้ว โอเค โอ้โห กระเด็น เอาลดแร่ดีกว่า ระยะสร้าง critical นะครับ โอ้โห ลดแร่อยู่ไหน คัมภีร์อะไรผมลืมชื่อมาแล้วนะ แต่ว่ามีน่าจะมีประมาณ 7,000 กว่านะครับ คือรีได้เรื่อยๆอ่ะ อัตราการใช้ skill มันมีอยู่แล้ว พลังโจมตีกาย อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมจะใส่ตัวไหนนะ หาตัวใส่นิดนึง อันนี้เลียว ใส่เลียวก็ได้นี่นะ โอเค ใส่เลียวไป ถอดนะครับ โอเค ก็ได้อยู่ damage เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่า แร่ก็ยังเยอะอยู่อ่ะ แต่ว่าผมอยากลดแร่มากกว่านะ หาลดแร่ไปดีกว่านะครับ คือ damage มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นกับของเดียว เอาไว้ช่วยทีมดีกว่า อยู่ไหนนี่ลดแร่ โอ้โห ไม่มานะ รียาวๆครับ ค่าใช้จ่าย ผลิตแร่ก็มีเนี่ย แล้วมันอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหน โอ้โห มีแต่พลังโจมตีกาย ไม่มานะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มันจะหายากอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่มาจริงๆนะครับเนี่ย เฮ้ย มาเหอะ เฮ้ย มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว โอ้โห อือหือ เฮ้ย ไม่มาจริงๆเหรอเนี่ย อ่ะ เฮ้ย โห โหดร้ายเกินอ่ะ ไม่มาให้อ่ะ อะไรวะเนี่ย อ่ะ รีอีก10รอบสิ จะมาให้ไหม โอเค เฮ้ย 17.6 ถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันเต็ม 18 18 เท่าไหร่ 18.2 นะ คือตอนนี้เยอะแล้วอ่ะ ก็คือไม่รีละ โอเค เรียวก็เหลือ 692 นะครับ ใช้จริง ลดประมาณ 100 120 นะ ก็จะเหลือประมาณ 4 ไม่ใช่สิ 570 กว่านะครับ เหลือประมาณนี้ 570 กว่า ก็ถือว่าโอเคละ แบบนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย โอเคครับ เริ่มเยอะมาละ นี่ เหลือแค่ตัวนี้นะ แร่ยังเยอะอยู่ ไม่เป็นไร เราก็ไปลองทดสอบดูนะครับ ทีม โอเค ก็ป้องกันชนะนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ได้เตรียมตัวสอบครูแล้ว เดือนหน้าก็เปิดสมัคร ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ เจอทีมนี้ โอ้โห มีขี้เลียว เราก็จัดไปครับ ไม่มีนักบินเราก็ใช้ทีม2ไปนะ ผมก็ ใช้ตัวนี้แทนนะครับ เดียนเน่นะครับ เวล140 เอามาใช้แทนเจสสิก้าอาเทนานะครับ ไป ลุยกันเลย ไม่ลืมดูค่าแร่นะครับว่ามันใช้เท่าไหร่นะ นี่482 นะครับ โอเค ก็ถือว่าโอเคละ ธาตุน้ำ เหลือบอสจระเข้ ผมคิดว่าอยากเปิดอีกนะ คือมันเพิ่มโอกาสของธาตุน้ำนะครับ อย่างน้อยก็ให้บอสจระเข้มันเลือดน้อยๆไปเลย คือตอนนี้มันยังเหมือนยังเยอะอยู่อะ ดันลงไป ถ้าได้ธาตุน้ำ2ชิ้นผมก็จะให้เจ้าเบาตัวตลกนะครับ กำลังคิดอยู่นะว่าจะปั้นตัวไหนแม็กดี บางทีก็อาจจะปั้นเบาตัวตลกนะครับ คือช่วงนี้ผมจะได้เกียร์ก่อนนะ ตัวผมก็โอเคนะ คือเราค่อยๆเปลี่ยนไปดีกว่า เราหาเกียร์ก่อนนะครับ ตัวสำหรับผมว่าพอโอเคนะ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือมันอยู่ในระดับที่ master 2 master 3ได้สบายๆนะฮะ เราข้ามให้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้โห มีทนายนี่ก็คิด ถ้าเราล้วงไม่ได้นี่ก็ลำบากอยู่นะ ไป ใช้ทีม2นะครับ มันมีทีมเขามีนักบินนะครับ ทีม2ผมจะเอา ไอ้ตัวอะไรดาวินชีออกนะ เดียนี่ไปแทน ก็ลองเอามาทดสอบใช้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีตัว Copy นี่ก็ยากอยู่นะ แต่ระดับท็อปนี่เขาไม่ใช้นะครับตัว Copy โอ้โห คีริวต่อย อ่ะ เดี๋ยวนี้ผลักไปดิ ก็ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับใน PVP อ่ะ ผลักไป แต่ว่าเหมือน skill ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเจอธาตุไม้นะครับ นี่ขี้ริวก็ไม่กระเด็นนะ นี่เท่าที่ดูเดียนี่นี่ครับ ชกไปละ ติดบ้างนะ เมื่อกี้เห็นคีริวกระเด็นไปถอยหลังนะครับ เราก็พัดไป โอเค ดีที่กดทันนะ missile มาเมื่อกี้ นี่เรายิงคืนบ้าง โอเค เรียบร้อย ดันไปครับ auto คูณ2มาเลยดีกว่านะครับ ถ้าเราดันได้ขนาดนี้ เหมือนเล่นง่ายขึ้นนะ มีเกียร์แบบ ใช้แร่มันน้อยลงนะครับ แบบนี้ค่อยน่าเล่นหน่อย ไป ตัวต่อไป ข้ามให้แล้วกันนะครับ ทีมนี้ โห มีดัตด้วยนะ โห อีกแค่ โอ้โห กบดำแค่ตัวเดียวเนี่ย กบม่วงเหรอ กบม่วงแค่ตัวเดียวก็จะเป็น master นะครับ ตัวนี้ก็ใกล้ละ อีกยาวไกล <laughs> ไม่ใกล้ละ อีกยาวไกลเลย เพิ่งอัพไปกี่ตัวเนี่ย 5 ตัวหรือเปล่า กี่ตัว 7 ตัวนะครับ ประมาณ 7 ตัว เราสู้ไปดีกว่า มีดาวินชีด้วย เดี๋ยวขอดูแป๊บว่ามีนักบินไหม ลืมดูนะครับ ไม่มีนักบินแล้วก็ใช้ไปทีม2ไป โอเค ทีมนี้ ปล่อยไป สักพักเดี๋ยวผมคงปั้นเบาตัวตลกนะครับ ID นี้ ID 2 ปั้นไปแล้วนะ ID 1 จริงๆ เราใช้เวล 140 ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ากาชา Ranger ผมไม่ค่อยได้เปิดนะครับ ก็ใช้เปิดเฉพาะตัวนะ ก็เปิดได้ DNA มานะครับ เปิดไป 15 ตัว ได้มาก็โอเคละ จริงๆ อยากได้คิงนะครับ ก็มี skill กันพายุฝนนะ โอ้โห อะไรเนี่ย ดันมาเรื่อยๆแล้ว ดูก่อนนะว่าเราพอ ต้านไหวไหมข้างหลังเขาก็รู้สึกว่านี่ครับกระเด็นเหมือนกันนะ ข้างหลังเราก็กระเด็นรู้สึกว่าเราเสียเปรียบกว่านะครับ ก็ต้องพัดก่อนแหละ ถ้ามาแบบนี้ก็แช่ไปเลยยิงไป นี่ก็มีตายไปเยอะนะ โอ้โห แต่ว่าวิ่งออกมานี่ เฮ้ย อย่างกับฝูงมดเลยเว้ย โดนสตันไป เฮ้ย เสกกองไปดิ เรียบร้อยนี้มีกระเด็นถอยหลังไปเรื่อยนะครับ มันก็ติดดีนะ นี่มันก็กระเด็นถอยหลังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่กระเด็นนะครับ นี่ โอเค เรียบร้อย อ่ะได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไป โอ้ไทกะอ่ะเราข้ามนะครับเจอคนไทย โอ้โหเจอคิง โอ้โหมีนักบินด้วย ธาตุน้ำ3ตัว4ตัวนะครับ คือไทกะเราน่าจะเก็บได้นะ คือของเขาไม่มี damage ธาตุไม้เลยนะ โอ้โหสบายครับ ในความสบายนี่อาจจะไม่สบายก็ได้นะ บางทีเจอหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งเราธาตุน้ำเราเยอะอยู่นะ เราก็สกัดได้นะครับ นี่ทุบไป โอ้โหคิง นี่กระเด็นไป โอ้โหอินุยาชานี่ยางถึกนะ โอ้ตัวหลังก็มา ผลักไปผลักไป โอ้โหกอบเดียเน่เรานะ เดียเน่เราไม่ตายโอ้โหตายแล้วเพิ่งพูดถึง เราต้องน่าจะพัดก่อนนะเพราะว่าคิงมันยืนไกลนะครับนี่ เดี๋ยวมันเสกต้นไม้มาโอ้โหเสกมาละ โอ้โหไม่ทันนะครับเสกได้ละได้ละ ต้องยิงก่อน ที่เราโดนแช่เราไม่ได้ไม่ได้ คิงมาใกล้แบบนี้ไม่มีตัวชนนะครับเรียบร้อยนะแบบนี้ นี่ ถ้าตัวชนตายหมดก็ไม่เหลือนะครับแบบนี้ ก็สบายหน่อย ออโต้ดีกว่า ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับ รอบหมดละ ใช้แร่น้อยมันก็ช่วยได้เยอะนะก็มาได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเปิดเอาอีกเกียร์อันนึงแต่ว่าได้ลีโอนาร์ดมานะ จริงๆอยากได้ถุงมือนะครับนี่ เกียร์ชิ้นนี้เป็นของธาตุน้ำนะ ไอ้เน็กไทนี่น่าจะเป็นธาตุไฟหรือเปล่าเนี่ยมันแยกตามสีใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง ไง ไอ้ถุงมือนี่เป็นธาตุ ไอ้สีน้ำเงินนะออกสีน้ำเงินสีฟ้านี่ออกเป็นธาตุน้ำนะ ไอ้ตัวเหมือนอะไรเหมือนปลอกแขนหรือหมอนเนี่ย เป็นสีเขียวน่าจะเป็นธาตุไม้นะเดาเอานะฮะ เน็กไทนี่สีแดงธาตุไฟหรือเปล่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวในส่วนของอีกเกียร์1ชิ้นเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าจะใส่ตัวไหนเกียร์ เล่าลงเตรียมนะครับ ก็ดูก่อนว่าจะใส่ตัวไหนดีนะครับแต่ว่าเอามาแทนตัวนี้ก็คงยากนะ คือมันมีอัตราการใช้ skill เดี๋ยวลองไปอัพไว้ก่อนนะครับ เกียร์ล่าสุดเล่าลงเตรียม อันนี้ 24% 24% 6 36 แปลว่า 27 27.6% นะครับ อัพไปก่อนดีกว่า ลดแร่ 27.6% โอเค ได้ละ 27% เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะใส่ตัวไหนนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ไปดูในส่วนของ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำไหวพริบ คงต้องเป็นเจ้า เบาตัวตลกนะครับ อันนี้ก็มีเกียร์ชิ้นนี้อยู่แล้วนะ เฮ้ย มีรถแร่ด้วยฮะ แต่ถ้าเราใส่ชิ้นนี้เข้าไปมันก็จะไม่มีในส่วนของ เรียกว่าอะไร นี่ไม่มีหลบ skill นะครับ ก็จะลำบากนะ ชุดฮาโลวีนก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คงเอาไว้ก่อนดีกว่า โอเคครับ ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ